สวัสดีครับผม ผมแอดมินปืนหนังสติ๊กเร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้ผมมีอยู่ ปืนอยู่สองรุ่นนะครับ จะมานำเสนอนะครับวันนี้ ตัวนี้มันเป็นรุ่น ซี เอ็น ซี Top นะครับ ตัวรุ่นนี้เดิมๆ จะเป็น ซี เอ็น ซี Top นะครับ ส่วนนี้จะเป็นพันท้ายเก่า พันท้ายเดิมๆของมันนะครับ ผมได้ทำพันท้ายใหม่ ตัวนี้พันท้ายตัวนี้พับได้นะครับผม นะครับ พับได้ครับ ได้ทำพันท้ายใหม่ แล้วก็ทำตัวยึดกับ น็อต ตัวเพลาตัวนี้นะครับ ตัวเพลาด้านนี้นะครับ ทำ เป็นตัวยึดใหม่ แล้วก็ซื้อตัวนี้มา เป็นตัว ตัวพับนะครับ บานพับ มีอะไรใหม่บ้างนะครับ มีท้ายใหม่ นะครับผม แล้วก็ท้ายพับได้ครับ แล้วก็ทำตัวยึดใหม่ นะครับผม แล้วตัวนี้ปกติรางมันจะเป็นราง ยี่สิบ มิลนะครับ ผมกลึงออก เหลือเป็นราง สิบเอ็ด มิลครับผม เพราะว่าราง ยี่สิบ มิลหา หาขาจับกล้องยากครับผม ผมเลยกลึงใหม่ ตรงนี้นะครับ ดูด้านหน้าครับผม ด้านหน้าผมทำเป็นแบบ ยางแบนนะครับ ทำง่ามใหม่ครับผม ตัวง่ามเดิมๆนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับ ง่ามเดิมๆของเขา เป็นแบบแปดแรงดึงครับผม ให้ ลงกลึงเขาทำตัวง่ามนี้ใหม่ครับ แล้วก็ติดขาซ้ายได้ครับ นะครับ เดี๋ยวให้ชมเต็มๆครับผม โอ้ ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ปืนกระบอกนี้ เดี๋ยวดูแนวนอนนะครับ ครับผม ถ้ามีใครจะสนใจจะเอา ผมก็ขายนะครับ แต่ขายเป็นแบบพันท้ายแบบนี้นะครับ แต่พับไม่ได้ครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น ซี เอ็น ซี Top Upgrade นะครับผม นี่พันท้ายเดิมๆของเขาเลยนะครับ พันท้ายเดิมๆของเขาเลย เหมือนกันครับผม มีขาทราย ทำง่ามใหม่เหมือนกันครับ ง่าม ตัวนี้ เป็นใช้ยางแบนเหมือนกันครับ นี่ครับง่ามเดิมๆของเขา จะเป็นแบบใช้ยางกลมครับ ยางกลมผมว่ามัน ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับ สู้กับยางแบนไม่ได้ครับ ยางแบนนี่ความแม่นเนี่ย ผมให้ ถ้ายิงสิบนัดเนี่ย จะหลุดแค่นัดเดียวเองครับ เท่าที่ผมใช้มา วันไหนที่ผมออกล่านี่อุ่นใจครับผม ถ้าใช้ยางแบนเนี่ย ผมก็เลยให้ช่างเขาทำเป็นแบบยางแบนมาไว้ใช้นะครับ เป็นง่ามแบบยางแบนนี้ ส่วน ตัวไกเนี่ย ปกติเนี่ยลาก ลากกว่าจะลั่นนะครับ ลากลากลากมากว่าจะลั่น ผมก็เลยโมดิฟายไกใหม่ด้วยครับ ตัวนี้ คือแตะมานิดเดียวครับ แตะมานิดเดียว ลั่นแล้วครับ เห็นไหมครับ นะครับ แตะนิดเดียวครับลั่นเลย นะครับ ส่วนถ้าไกเดิมๆเนี่ย ลากมาถึงประมาณนี้ครับ ค่อยลั่นครับ ลากไกครับ ลากมาประมาณนี้ อันนี้ผมแตะแค่นิดเดียวครับ ลั่นเนาะ เผื่อท่านใดสนใจนะครับผม มือสองทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นมือสองทั้งสองตัว ตัวนี้ตำหนิ ไม่มีนะครับ ไม่มีตำหนิ ไม่มี รอยขีดข่วนแทบจะไม่มีครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยเล็กๆนี่คือมาจากโรงงานทั้งนั้นนะครับ แทบจะไม่มีครับ ส่วนตัวนี้ ตรงด้านท้ายนี่ครับ ไม่ใช่รอยอะไรครับ รอยเลื่อน ตรง ตรงนี้ครับ บางคนก็ชอบสั้นๆก็ขยับ ดึงเข้ามา มันเลื่อนได้ครับ เวลาจับน็อตมันก็เลยมีรอยจับ จับตรงน็อตนี้ครับ สภาพค่อนข้างใหม่ครับผม สนใจก็ทักมาแล้วนะครับ ตัวนี้ เดิมๆราคามือหนึ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทครับผม ส่วนถ้าใครสนใจอยากได้นะครับ ผมขาย สี่พันห้าร้อย เหมือนกันครับ สี่พันห้าร้อย เหมือนเดิม เพราะว่าตัวนี้ผมไปทำมาพันหนึ่งครับผม ตัวง่ามเนี่ย ผมหาดูตาม ไอ แอป ที่เข้าไปซื้อแล้วนะครับ พันแปดสิบเอ็ด บาทครับผม แต่ผมไปทำมาประมาณเก้าร้อยครับ ก็ พันหนึ่งนั่นแหละครับ ค่าน้ำมัน ส่วน ขาทรายตัวนี้ผมซื้อมา สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ราคาต่อรองได้ครับผม ส่วนตัวนี้ ผมบอกเลยครับว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงมาก เพราะว่า ตัวนี้ผมทำ ก็เกือบพันหนึ่งครับ ซื้อมา ซื้อมาตามแอป ทั่วไปครับ ซื้อมาตัวนี้ก็เกือบ หนึ่งพัน บาท ให้ช่างเขาทำตัวนี้ให้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นี่ครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ ซื้อมา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวขาพับ ตัวบานพับเนี่ย ถ้ารวมขาทราย สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็รวมตัวนี้อีก เก้าร้อย เนี่ย ราคาสูงมากครับ ปืนกระบอกนี้ กล้องตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ยังไม่รวมไกโมอีกครับ ครับผม เผื่อท่านใดสนใจนะครับผม ของแถมแน่นๆอยู่แล้วครับผม ของแถมก็จะมีเป็นยางห้าชุด แล้วก็ ยางแบบแบนนะครับ ตัวนี้ แบบแบนนะครับห้าชุด แล้วก็ลูกเหล็กหนึ่งกิโลครับ แล้วก็ยาง แปดแรงดึง สำหรับใส่ง่ามใส่ง่ามเดิมนะครับ คือผมจะให้ทั้ง ให้ ให้ง่ามเดิมด้วยนะครับ คือเปลี่ยนใช้ได้ทั้งสองตัวครับ ให้ทั้งง่ามเดิมไปใช้ด้วย รุ่นนี้ก็เหมือนกันครับผม จะใช้ได้ทั้งยางกลมและยางแบนครับ แค่เปลี่ยน หมุนน็อตข้างหน้าออกครับ ก็เปลี่ยนได้แล้ว ยิงแบบยางกลมกับยางแบนได้ครับผม ขอบคุณครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ